ครับวันนี้ ก็ประสบครับเป็นไงบ้างครับ
เออ ครับ
เป็นวันนี้เป็นไงบ้างครับ
เอ่อวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นที่ทุกคนจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันแล้วนะครับ หลังจากที่รอกันมา สองปีเกือบเอ่อสอง
ใช่
ใช่
ปีกว่าหลังจากเอ่อหลังจากที่เราถ่ายทำเสร็จนะครับ ก็ตื่นเต้นครับ
กับเรื่องราวที่แฟนๆจะได้ชมจะเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าสำหรับเรื่องราวของของภาพยนตร์เรื่องอโยธยามหาละลวยนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นอีกรสชาติหนึ่งของงานพีเรียดเอ่อเป็นภาพยนตร์ที่ที่แปลก สำหรับสำหรับผมนะครับที่ที่ตั้งใจทำเป็นภาพยนตร์เอ่อหนังรักสายบูอย่างที่ทุกคนเรียก เป็นหนังที่เต็มไปด้วยเสน่ห์
ค่ะ
ของทั้ง ทั้งตัวนักแสดงเอง ทั้งการแสดงของนักแสดงทั้งทั้งคู่หรืออีกหลาย ๆ หลาย ๆ คนนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เอ่อเรื่องราวในภาพยนตร์เรื่องนี้ อโยธยามหาละลวยเนี่ยน่าสนใจแน่นอนครับ
ความรักโรแมนติกที่เราจะได้เห็น ในมุมมองจะเห็นยังไงบ้างครับ
อืมทุกคนจะได้ฟิน ทุกคนจะได้จะได้ฟินไปกับความความรักและความรู้สึกของของทั้งคู่นะครับ เพราะเรารู้เพราะเราจะชูประเด็นเรื่องความรักเป็นหลัก ในการที่จะเอ่อตัวละครอย่างอย่างเลียวสือจะต้องตามหา เอ่อความรักที่เขาที่เขาที่เขาต้องการ ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันคือต้องการมาจากส่วนลึกจากข้างในหรือ หรือแค่ความรู้สึกภายนอก
อ่า
อืม
แอคชั่นเราก็
แอคชั่นก็เต็มเหนียวเต็มที่ครับ หลังจากที่ เราเริ่มงานถ่ายทำกันแล้ว งานแอคชั่นมันก็ต้องมาเพื่อความสมจริงใน ในในหลาย ๆ ฉาก เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่จะได้มาซึ่งความรักเนี่ยมันต้องแลกมาด้วย
อืม
นะเลือดเนื้อเพราะฉะนั้นการต่อสู้มันเลี่ยงไม่ได้เลยครับ
เลือดเนื้อ
อ่า
อืม
กับเจมส์ครับเป็นไงบ้างฮะ
ครับ ก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสมาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ แล้วก็เล่นกับพี่ใหม่ด้วยเล่นกับน้องด้วย ครั้งนี้ก็แบบ อ่าตอนแรกก็ตื่นเต้นมากๆ คืออย่างวันเนี้ยครับ คือผมรอลุ้นเลยว่าอยากเห็นเหมือนกันอ่าผลงานที่แบบทำออกมาแล้วแบบเป็นยังไง แล้วคนดูจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่อ่าเป็นโรแมนติกนะครับจะเป็นโรแมนติกในโหมดของแบบพีเรียดซึ่งเราจะได้เห็นความความน่ารักในยุคสมัยนั้น ความแปลกของยุคสมัยนั้นผมว่า อ่าถ้าเกิดว่าใครที่ได้มาดูเนี่ยต้องมีแบบมีรอยยิ้มกลับบ้านแน่นอนผมเชื่อมั่นอย่างนั้นเลย
ในแอคชั่นนั้นบทรับบทหนักขนาดไหนฮะในส่วนนี้เอง
ก็ความรักแลกด้วยเลือดแอคชั่นก็ต้องแลกด้วยเลือดเช่นกัน
นะ
ครับการทำงานแอคชั่นก็ก็ลากเลือดพอสมควรครับผมรวมถึงได้เลือดจริงๆมาด้วย
<laughs> อ่า
กับโบครับเป็นไงบ้างคะในเรื่องต้องมีความยั่วยวน
ก็ตามตามตามบทค่ะ
อะไรครับแม่
ตามบทเลยก็เป็น
แม่จะยั่วใส่โบไม่ได้
<laughs> ตามบทของเป็นอีซีค่ะในเรื่องก็จะมีแบบว่าต้องคอยแบบว่า entertain แขก แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงกับแบบขั้นที่ต้องไปขนาด มีร้องเพลงมีอะไรด้วยด้วยการใช้น้ำเสียงยั่วยวนเขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนรอรอดูค่ะว่าจะยั่วยวนขนาดไหน
แต่ยากไหมฮะเห็นมีร้องเพลง
ยาก ร้องไปแบบอืมยั่วยวนไปด้วยอะไรเงี้ยแบบมันต้องเลือกอะว่าจะทำอะไร
อ่าฮะ
ทำพร้อมกันก็จะงงเนาะ
เออ
แต่ก็รอดูว่าจะแบบหนูหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าออกมาจะเป็นยังไง
ครับ
แต่มันเป็นความรักสายมูมันต้องมีเวทมนต์คาถายังไงฮะ
ทำของใส่ แต่ว่าใครทำของใส่ใคร
อ่
อ่า
ก็ต้องรอดู
า
ไปหาคำตอบกันในภาพยนตร์
มีแต่คำว่ารอดูทั้งนั้นเลยตอนเนี้ยค่ะ
แต่ไม่ใช่มีนักแสดงนักแสดงท่านอื่นๆเยอะด้วยครับเป็นยังไงบ้างครับส่วน
ใช่ใช่
ใหม่
เอ่อสำหรับนักแสดงท่านอื่นๆเนี่ยเหมือนอย่างเหมือนอย่างที่บอกนะว่า เราตั้งใจทำให้ให้อ่าหนังเรื่องนี้เป็นเป็นอ่าหนังรักสายมูเพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้คือวัยรุ่นทั้งหลายที่ที่อยู่ในกรุงศรีอยุธยาแล้วช่วงช่วงระยะเวลาของเรื่องที่เรากำลังทำเนี่ยมันคือช่วงระยะเวลาของสมเด็จพระนารายณ์ซึ่งเป็นยุคเฟื่องฟูของ ของกรุงศรีอยุธยาเพราะฉะนั้นก็จะมากมายไปด้วยหลายชาติพันธุ์ไทยจีนแขกฝรั่งโปรตุเกส เอ่อเปอร์เซีย เอ่อเราก็เลยดึง character ของแต่ละคนมาใส่ให้กับ เอ่อดึง character ของของ ของชาติพันธุ์ทั้งหลายเนี่ยมาใส่ให้กับนักแสดงเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นหลากหลายชาติพันธุ์ในในหนังเรื่องนี้เอ่อที่เป็นวัยรุ่น
ด้าน production เราก็ดีทุกอย่าง
สวยมาก
เรียกว่าเรียกว่าเราตั้งใจทำกันสุดๆมากกว่านะครับในทุกฉากในทุกซีนเราก็ต้องอืมสวยมากครับ
สวยมากจริง
ครับก็คือตั้งใจในทุกๆฉากครับ
คาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงบ้าง
สำหรับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะให้ช่างภาพฟังสิ
สำหรับสำหรับตัวพี่เองเนี่ยแค่แค่อยากให้คนดูดูแล้วมีความสุขอมยิ้มกลับบ้านไปมันอาจจะ เอ่อสนุกมากน้อยก็แล้วแต่เอ่อแล้วแต่เอ่อคนดูจะตัดสินแต่เชื่อว่าความสุขรอยยิ้มมีให้คุณผู้ชมแน่นอน
สองท่านนะฮะร้อยล้านเลยไหมฮะ
อืม
สาธุสาธุสาธุ
ต้องมนต์ใส่เลย
ต้องมนต์ใส่เลยครับร้อยล้าน
สักร้อยล้าน
สาธุค่ะ
สาธุครับ
สาธุไว้ก่อน
แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้คาดหวังหรอกครับคืออย่างคืออย่างตัวผมเนี่ยคือเป็นหนังรักสายมูพีเรียดที่เป็นโหมดของวัยรุ่น
ใช่ ค่ะ
คืออย่างที่บอกไปอะทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะผมว่ามันมีความน่ารักแน่นอนถ้าเกิดว่าใครที่มาชมเนี่ยต้องมีรอยยิ้มกับน่ารักส่วนความสนุกเนี่ยครับอยากให้ทุกคนมาดูในภาพยนตร์แล้วก็ตัดสินกันดูว่า
สุดท้ายฝาก ฝากฝาก
ได้ค่ะ
เชิญชวนด้วย
ได้ค่ะวันที่สองธันวาคมนะคะวันพรุ่งนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนมาชม ภาพยนตร์เรื่องอโยธยามหาละลวยกันค่ะเป็นภาพยนตร์ที่หนังรักสายมูหรือว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนรอชมนะคะก็เป็นหนังแนวใหม่ๆใหม่ๆที่คุณใหม่ทำ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณโบ
ค่ะก็อยากฝากให้ทุกคนนะคะมาดูกันเยอะนะคะแล้วก็มาดูกันค่ะว่าจะได้คาถาอะไรกลับบ้านไปใช้กับคนในบ้านบ้างนะคะ ฝากด้วยค่ะสองธันวาคมนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเสิร์ช
นิดนึงนะ กวาดสายตาได้เลยนะ กล้องนี้นะคะกล้องนี้เลยค่ะ
ขอภาพนิ่งกล้องนี้นะคะ